สวัสดีค่ะ ต้องทักทายตรงนี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้กำลังนั่งรอคิวนะคะ อีกคิวหนึ่งก็จะได้โต๊ะละ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโอชิเนะค่ะทุกคนเป็นร้านบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นร้านประจำของพวกเรานะคะ ไปมาหลายจังหวัดแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาจังหวัดเชียงรายนะ น่าจะครบครันที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ทานง่าย rate ราคาของเขาเนี่ยก็แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบทานเมนูไหนประมาณไหน ก็จะเริ่มตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ บาท ห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าราคาที่แจ้งไปนี้ยังไม่รวม แวต กับ service charge นะคะ service charge แต่ละช่วงอาจจะไม่เท่ากันนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้เขาจะปรับลดลง เดี๋ยวยังไงตอนท้ายคลิปเดี๋ยวจะแนบบิลไว้ให้ดูนะคะ นอกจากแซลมอนซาซิมิแล้วที่เราจะสั่งประจำเนี่ยก็คือแซลมอนยำไทยนี่นะคะ ต้องสั่ง แต่ว่าวันนี้เขามีเพิ่มมาก็คือแซลมอนน้ำยำปลาร้าค่ะทุกคน ลองสั่งมาชิมก่อนหนึ่งที่ แซลมอนยำไทย อืม รสชาติจัดจ้านเหมือนเดิมนะคะ น้ำยำอร่อยมากทุกคน อร่อยมาก อันนี้อย่างต่ำก็คือต้องสามจานนะคะ ที่สั่งมา ยิ่งถ้ามากับเพื่อนนะคะ ห้าจานก็เอาไม่อยู่ ว้าว มาแล้วค่ะ ซาซิมิของเรา ที่เราสั่งมาในเซตซาซิมินะคะ ก็คือเลือกตามจำนวนที่ต้องการเลยนะ อันนี้เราสั่งปลาแซลมอนมานะคะ หลักๆเลย แล้วก็มีทูน่า แล้วก็มีซาบะดอง แล้วก็มีปลาเนื้อขาว อันนี้อะไร
Salmon ดองกับกุ้งดอง
เอ้ย มีสาหร่ายให้ด้วย แล้วแต่จะสั่งว่าเอาไหมสาหร่าย แล้วก็เราสั่งน้ำจิ้มซีฟู้ดแยกมา ไม่รู้เป็นเหมือนน้ำยำไทยหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นทูน่าสลัดนะคะ ทุกอย่างเขาจะเสิร์ฟมาใน portion เล็กๆหมดเลยนะ ซึ่งมันดีตรงที่ทุกอย่างพอมันเป็นชุดเล็กใช่ไหมก็สามารถทานได้หลายอย่าง
อืม อืม
อันดับแรกกินผักเข้าไป อันนี้คือซูชิโรปลาไหลค่ะทุกคน ช่ำๆ ดูดูฝั่งนี้ นี่ นี่ น่าจะดองไม่นานมาก เนื้อก็ยังไม่ค่อยหนึบเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นซูชิ burn นะคะ วางด้วยครีบปลาตาเดียว ปลาตาเดียวเป็นอะไรที่ rare item มากนะคะ แต่ว่าก็ได้มาในชิ้นเล็กๆ แต่รสชาติก็คือละมุนมาก เดี๋ยวขอชิมชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ อืม มันละมุนมากค่ะ อันนี้ของเธอ อ่ะ มันครีมมี่ละมุนสุดๆ เนื้อสดกับเนื้อ grill นะคะ อันนี้ของคุณพี่ อันนี้ซูชิโรหน้าปลาไหลนะคะ เขาก็มี crunchy แบบนี้มาให้ด้วย แป้งทอด อารมณ์เหมือนแป้งเทมปุระ อือหือ อีกคำได้ไหม ทุกคนมันฟินมาก
อืม
อื้อหือ เมนูซูชิใหม่ที่เราบอกตะกี้นะคะ ก็คือโอโทโร่สับกับไข่แซลมอน พร้อมตุบตับยังคะ อันนี้ได้อีก อ้าว อันไหนคือไข่หอยเม่นน่ะ
ไม่มี
ไม่เห็นมีเลย ไม่มีทรัฟเฟิลกับอูนิ แซลมอนยำปลาร้านะคะ เมนูใหม่ยังไม่เคยชิมเลยมา ลืมไปเลย จะต้องกินกับผักชีฝรั่งอย่างนี้นะคะ อืม อร่อย
เย่ค่ะที่แต่ง
อันนี้ก็เป็นเมนูที่ไม่เคยสั่งนะคะ แต่ว่าลองสั่งมา ไม่มีใครกินกับเราแน่นอน ปลาหมึกทอด อืม อร่อย
หืม ปลาสลัด โอเค
ดีงามเลย ของทอดที่นี่เขาทอดจานต่อจานนะ เราเคยมีประสบการณ์โอชิเนที่จังหวัดหนึ่ง ก็คือเย็นมาก เป็นไฟรายเย็นไก่เย็น ก็เลยไม่เคยสั่งของทอดอีกเลยนะคะ อันนี้ก็ลองชิม อืม อร่อยเลย ได้แล้วค่ะทุกคน ตะกี้ตกหล่นนิดหน่อยก็เลยไม่มีอูนิมานะคะ อันนี้เอาให้เชฟแก้ให้เรียบร้อยแล้วนะ อ้าว ไม่มีทรัฟเฟิลอีกแล้ว อืม มีกลิ่นทรัฟเฟิลนะ
หืม
มีกลิ่นทรัฟเฟิล
อืม
แต่มองไม่เห็นอ่ะ กลิ่นทรัฟเฟิลแรงมาก อืม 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 น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็เข้มข้นมากนะทุกคน
อืม
อืม ซาบะดองของโปรดนะคะ เหมือนกินปลาทูดิบ
อืม
ซาบะดองกับซีฟู้ด อืม อืม เออ เชฟ มาแล้วจ้า ซูชิแซลมอน burn วางด้วยครีบปลาตาเดียวนะคะทุกคน สั่งมาอีกหนึ่งนะคะ แซลมอนยำปลาร้า แล้วก็แซลมอนยำไทย feel มันไม่ได้เหมือนเอาแซลมอนซาซิมิไปจิ้มซีฟู้ดนะคะ เพราะว่ามันมีกลิ่นของหอมใหญ่หอมแดงอะไรอย่างงี้ด้วยอะ แล้วแบบแซลมอนเขาหั่นมาเป็นเต๋าๆแบบเนี้ย มันพอดีคำนะคะ อืม อันนี้อร่อย อ้าว วันนี้กินข้าวไปเก้าคำละ <laughs> อันนี้ใช้เท้า อืม มาแล้วขอบคุณค่ะ อ่า อืม อร่อยมาก ปลาร้าหอมเนาะ หอมมากเลย ในนี้แหละคือ the best นะขอแต่น้ำยำได้ไหมคะ
ใช้มะนาวแป้น
ใช่ กลิ่นมะนาวแบบสดๆเลย
แซลมอนทูน่าปลาเนื้อขาว
จิ้มน้ำยำคือ the best กลัวว่าแต่ละสาขาจะรสชาติไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าอันนี้จานแรกก็อร่อยแล้ว จานที่สองอร่อยกว่า เพราะว่าหอมมะนาวมากมะนาวนี่ใส่มาเป็นชิ้นเลยนะคะดู
นะ
อืม วันนี้ถ้าให้เลือกเมนูไหนคืออันดับหนึ่งในใจคุณคะ
แต่วันนี้ขอยกให้ยำปลาร้าแล้วกันครับ
เหมือนกันค่ะ
อืม
ยำปลาร้าคือ the best แต่อร่อยมาก อร่อย the best เลย ปิดท้ายด้วยไอศครีมเขาให้คนละหนึ่งถ้วยนะคะ เขาจะมีชาเขียวแล้วก็นมฮอกไกโดนะ แต่ว่าเราเอา two-tone มานะคะ เพราะว่าเลือกไม่ได้อร่อยทั้งสองเลย มัทฉะลาเต้ หวานหวาน ละมุน กลับขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับ พุง ที่แน่นมากๆ บุฟเฟ่ต์ตะกี้เราสั่งอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อท่านเนาะ ทุกครั้งที่เวลาเรามากินเราก็จะบอกว่าเอาชาบูด้วย แต่ว่าจะไม่ได้กินมากก็คือเหมือนสั่งมาเป็น prop แล้วก็กินหมูบ้าง กุ้งบ้าง วันนี้เราไม่อยากกินเราก็เลยบอกว่าไม่เอาหม้อชาบู เขาเลยบอกว่าถ้าไม่เอาหม้อชาบูจาก ห้าร้อยเก้าสิบ จะเหลือ ห้าร้อย บาทต่อท่านนะทุกคน ลดลงไปคนละ เก้าสิบ บาทเลยนะ รู้งี้ทุกครั้งเราก็ไม่เอานะคะ เพราะว่าเวลามากิน
จุดประสงค์มันคนละจุดประสงค์
ซูชิ Buffet เนาะเออ ก็ไม่ ไม่ได้อยากกินชาบูอยู่แล้วอย่างเงี้ย บอกไว้เผื่อว่าใครเป็นแบบเรานะคะ Buffet ก็เหลือคนละ ห้าร้อย บาท
เครื่องดื่ม refill คนละ สี่สิบห้า บาท service charge เขาลดจาก สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ สองคนก็อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาท แวต สองคน แปดสิบจุดหนึ่งสอง บาท
รวมแล้วก็พันสองกว่า วันนี้ก็พามากินขำๆนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้รอบหน้าจริงจังก็จะถ่ายให้ดูใหม่นะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พร้อมแล้ว ฉันพร้อมที่จะนอนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนคะ
ยังไม่รู้เลยครับ
ต้องบอกค่ะ
ไปดิ
ไปดิ
โกโก้
โกโก้ไป ไปดิ
จะไปแมคโคร
มาโค
จริงๆใจฟู
<laughs> ไปแมคโครคือใจฟูใช่ไหม
อืม
โอเค